คุณลุงคะ ทำไมถึงมีการแข่งพายเรือทวนน้ำคะ
ท่านผู้ชมครับตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรบุรีนะครับมีกิจกรรมหนึ่งที่ควบคู่กับงานอุ้มพระดำน้ำมาโดยตลอดนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าแต่ก่อนงานอุ้มพระดำน้ำเนี่ยไม่ได้ชื่อนี้นะชื่อว่า งานศาสตร์ไทยวัดไตรภูมิงานอาบน้ำพระนะครับและชื่อที่คนรู้จักกันมากที่สุดก็คืองานแข่งเรือวัดไตรภูมินะแสดงเห็นว่างานแข่งเรือวัดไตรภูมิเนี่ย เป็นงานที่คนจะรู้จักชื่อนี้กันมาโดยตลอดตั้งแต่โบราณกาลนะครับกิจกรรมการแข่งเรือที่หน้าวัดไตรภูมิเนี่ยก็เป็นการแข่งเรือที่ไม่เหมือนที่ใดๆในประเทศไทยเลยนั่นก็คือการแข่งเรือทวนน้ำ นะฮะที่อื่นเนี่ยเขาจะแข่งตามน้ำหรือไม่ก็แข่งในน้ำนิ่งนะแต่เพชรบูรณ์เนี่ยโดยเฉพาะหน้าวัดไตรภูมิเนี่ยนะครับจะแข่งทวนน้ำขึ้นมานะท่านผู้ชมลองนึกภาพแม่น้ำป่าสักที่ไหลแรงเชี่ยวกรากมากนะและการแข่งเรือต้องแข่งทวนน้ำขึ้นมาใครกำลังไม่ดีนี่ก็ถูกกระแสน้ำแทนที่จะเดินหน้าก็เรือกลับถอยหลังไปนะครับก็มีคำถามว่าทำไมจะต้องแข่งเรือทวนน้ำนะผมก็จะเล่าประวัติตรงนี้ให้ฟังตามที่ฟังจากมาผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะก็คือว่าสมัยก่อนไม่มีการสัญจรทางบกนะใช้ทางน้ำกัน นะคนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักพอรู้วันสารทไทยจะมีงาน อาบน้ำพระเนี่ยก็จะพายเรือนะครับเรือหาปลาธรรมดาเนี่ยนะมาร่วมพิธีกันเต็มท้องน้ำเลยที่หน้าวัดไตรภูมินะเป็นเรือหาปลา นะหลังจากอัญเชิญพระพุทธธรรมราชาลงเรือแล้วก็พายไปที่ วังมะขามแฟบนะครับพอดำน้ำกันเสร็จก็จะกลับมาที่หน้าวัดไตรภูมิอัญเชิญพระประดิษฐานกลับที่เดิม คนที่มาจากที่ไกลๆนะพายเรือมาเมื่อมาถึงเมืองแล้วก็ยังไม่อยากกลับนะครับก็มาจอดเรือกันนะมีส่งอาหารการกินแลกอาหารกันนะมีการสนุกสนานกันแล้วคนไทยนะฮะทุกสมัยนะพอมาเจอกันก็อาจจะมีดื่มสุราบ้างเล็กน้อยอะไรต่างๆเนี่ยพอหน้าตึงขึ้นมาก็ มีการสวนเสเฮฮากันท้าแข่งเรือกันนะครับว่าใครจะแข่งเรือได้ พลังมากกว่ากันนะฮะก็เอาเรือหาปลานั่นแหละลำสั้นๆนั่นแหละมาแข่งกันทีนี้จะแข่งแบบไหนก็ลองมาแข่งจำลองตอนที่ไป ประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำก็คือพายเรือทวนน้ำขึ้นไปนะจึงเกิดว่า จำลองเหตุการณ์ตอน พายทวนน้ำขึ้นไปนะฮะก็กลายเป็นแข่งเรือทวนน้ำขึ้นมานะครับหลังจากนั้นการแข่งเรือทวนน้ำก็เป็นประเพณีนะครับ ที่มีการพัฒนาขึ้นจากเรือหาปลาธรรมดากลายเป็นเรือ2ฝีพายนะครับ4ฝีพาย8ฝีพายแล้วก็กลายเป็นเรือยาวจนทุกวันนี้นะเป็น18ฝีพายเป็น30ฝีพายแล้วก็คนก็จะมีความผูกพันกับการแข่งเรือทวนน้ำของหน้าวัดไตรภูมิมาก การแข่งเรือทวนน้ำหน้าวัดไตรภูมิจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็คือเราไม่มุ่งเอาที่แพ้ชนะนะเนื่องจากว่าน้ำมันเชี่ยวมากแล้วก็มีการ ได้เปรียบเสียเปรียบสายน้ำกันอย่างเห็นชัดเจน นะแล้วก็คนเชียร์เนี่ยจะเชียร์อยู่ใกล้ๆคนพายกันเลยเรียกว่าตะโกนกรอกหูกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเน้นเรื่องความสนุกสนานมากกว่าที่จะเอาแพ้เอาชนะกันแล้วก็ ปราศจากการพนันขันต่อนะครับก็อันนั้นก็คือ เอกลักษณ์การแข่งเรือทวนน้ำหน้าวัดไตรภูมิซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนครับ